สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตานะคะ วันนี้ตาทำต้มจืดทานค่ะ ต้มจืดมะระยัดไส้นะคะ ใส่ไก่ค่ะ เพิ่งเสร็จร้อนๆเลย รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ Hi guys, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I make Thai pork stuffed with bitter melon. Bitter melon you can find in the Asian store. It's very good healthy food. This dish is soup, so you can eat anytime you want. In Thailand, you can eat the soup every time. Not like over here. Over here, you eat soup when you're winter times. So in Thailand, we can eat anytime we need. So we eat with the rice. If you're interested how to make this soup, just let get started. ส่วนผสมและเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีมะระค่ะ จัดการกับมะระให้เรียบร้อยวิธีการทำอยู่ในวิดีโอนะคะทำยังไงมะระไม่ให้ขมนะคะ มีน้ำสต๊อกค่ะ ไก่หรือหมูก็ได้ อันนี้เป็นน้ำสต๊อกที่เราทำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ แต่แบ่งเอาไว้เป็นน้ำสต๊อกจากกระดูกหมู อันนี้เป็นไก่ค่ะ เป็นขาไก่ ก็จะใช้กระดูกหมูก็ได้นะคะ วุ้นเส้นค่ะ แล้วหมูหมูสับนะคะ หมักด้วยกระเทียมพริกไทยรากผักชีตำแล้วก็มีอันนี้จะใส่น้ำซุปนะคะ กระเทียมรากผักชีพริกไทยเช่นกัน เดี๋ยวใส่ในน้ำซุปให้หอมๆ มีเห็ดหอมแช่น้ำค่ะ โซยซอสน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีมะระ The ingredient gonna be bitter melon, chicken broth or pork stock, chicken, any kind of chicken, or you wanna use a pork rib, clear noodle, ground pork. I mix with the cilantro, garlic and pepper. If you're interested in the video, I already show you in the video. This one garlic, cilantro root and pepper I gonna mix with my chicken broth. Dry mushroom soaked in the water. It look like this. It's soft right now. You can find in the Asian store. Thin soy sauce, sugar, and bitter melon. That's all ingredient. Let's get started to make the super yummy soup.
เดี๋ยวเรามาตัดมะระกันนะคะ มะระที่ใช้ได้ การเลือกมะระนะคะ ก็จะเลือกสีเขียวนวลแบบนี้นะคะ ถ้าเขียวเข้มจะแก่ แล้วก็เลือกตรงที่มีรอยหยักเนี่ยค่ะ นูนๆ เห็นไหมคะ I already cut bitter melon. Look like this. Take off. And next I going to use the salt. เกลือนะคะ หลังจากที่เราตัดมะระแล้วนะคะ ทาเกลือค่ะ ทาเกลือ ให้ทั่วๆข้างนอกข้างในเลยนะคะ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วค่อยล้างเกลือออก แล้วก็เราก็จะไปยัดไส้กันค่ะ ตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ สามเกลอ แล้วก็เอาหมูลงไปตำเลยค่ะ เพื่อจะทำเป็นหมูที่มีรสชาติอร่อยนะคะ หมักหมูไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ทำเป็นยัดไส้มะระกันค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาคลุกหมูกับวุ้นเส้นกันนะคะ This is the pork already marinate mixed with the cilantro, peppercorn and cilantro stem. So the next I'm going to mix with the clear noodle. ก็เอามาขยำขยำรวมกันเลยค่ะ มะระของเราหลังจากที่ทิ้งเอาไว้ สิบถึงสิบห้า นาที เดี๋ยวเราจะมาล้างนะคะ I'm going to la uh, I'm going to clean the bitter melon. This after fifteen minutes. A lot of salt in here, so I'm gonna clean it. ถ้าชอบขมๆก็ต้มสักครึ่งชั่วโมงพอ ของตาต้มสักชั่วโมงหนึ่งกำลังดี ชอบมะระนิ่มๆ ล้างเขาออกนะคะ So we clean the salt out. The next I'm going to put the stuff inside the bitter melon. ต่อไปเราก็จะมายัดไส้กันนะคะ This pork bitter melon. I'm gonna put pork inside here. ก็เอาวางบนฝ่ามือนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ วางบนฝ่ามือแล้วก็ยัดลงไป ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว ได้สี่ชิ้น ทานคนเดียวก็ไม่ต้องเยอะนะคะ
เริ่มด้วยการตั้งน้ำซุปนะคะ ให้เดือดเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำซุปแบบที่ตาทำนะคะ ใช้น้ำเปล่านะคะ ใส่กระดูกหมูลงไปใส่กระเทียม รากผักชีพริกไทย แล้วก็เคี่ยวให้น้ำกระดูกหมูเขาหวานสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็จะได้น้ำสต๊อกแบบนี้ค่ะ ของตาก็รวดเร็วเพราะว่าตาทำเอาไว้แล้วนะคะ ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็รอให้เขาเดือดนะคะ น้ำซุปของเราเดือดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ตาหรี่ไฟอ่อน ตาจะใส่ไก่นะคะ หรือว่ามีกระดูกหมูก็ใส่กระดูกหมูนะคะ I going to add drumstick in the soup dry mushroom ใส่เห็ดหอมแช่น้ำแล้วค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ Bitter melon and stuff เนี่ยค่ะ ที่เรายัดไส้กันไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย มะระชิ้นสวยจัง ใส่แล้วปรุงรส Soy sauce a little bit sugar น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่ใส่นิดเดียวก่อน สักครึ่งช้อนชาก็พอ After this I'm gonna put the lid low heat very low ไฟอ่อนเลยนะคะ ปิดฝา ตามที่ยายเคยทำให้ทานนะคะ ก็มะระไม่ขม ไม่ขมก็คือขมนิดหน่อยนะคะ ไม่ใช่ไม่ขมเลย ก็จะปิดฝาแบบนี้นะคะ ต้มไปชั่วโมงหนึ่ง ไม่ต้องเปิดฝาไม่ต้องคนทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตามะระของตาเป็นยังไงนะคะ I'm gonna put the lid and let it uh, simmer about one hour without open the lid or without stir so one hour ต้มจืดมะระผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเขาสุกหรือยังนะคะ This is after I simmer after one hour. I'm going to open how it look like. ตาดาสุกแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่สุกแล้วนี่ ขาไก่จะใส่ขาไก่วันนี้ แล้วก็มะระของเราก็สุกแล้วนะคะ My soup is well done. It's called ต้มมะระยัดไส้ or Thai stuffed bitter melon soup. It look like this. We eat with the rice. Yum. Here you go.
เสร็จแล้วค่ะ ต้มมะระของเรา เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยค่ะ